ตีสี่สี่สิบหกครับ ออกหมายกันครับผม ไปหาสังวิครับ ครับผมนี่ก็เป็นเวลาตีห้าสิบเอ็ดครับผมถึงหมายแล้ว <laughs> ยังมืดตึ๊บอยู่ครับนี่
หาวหาว
ห่าวครับห่าวผลมากับสังโจรสังวิคือเก้าครับผม เป็นหมายที่สังโจรเพิ่นแนะนำครับหมายสังโจรสังวิเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นเป็นคนเสาะหาหมายครับ บ่อร้างกลางป่าครับยังมืดตึ๊บอยู่ เดี๋ยวแจ้งเขาเจอกันครับผม สวัสดีครับพบกับผมช่างจ่อยฟิชชิ่งหากินทินตะวันออกครับมื่อนี้ก็ออกมาตกปลาครับผมออกมากะสั่งโจรสังวินะครับเนาะ เป็นหมายบ่อร้างกลางป่าครับอยู่บ่งใดช่างจ่อยกับบ่ฮู้จักดอก เพราะว่าเพิ่นพามาเนาะครับ หมายหมายนี่คือปลานินมีครับปลานินปลายุสกมีช่างจ่อยมาเบิ่งเมื่อวานนี่ได้ถ่ายคลิปสั่นลงไปแล้วเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดติดตามช่างจ่อยอยู่ก็สิเห็นเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับกับเหยื่อสูตรปลานินครับเน้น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 ปลานินครับเน้นปลานินเพราะว่าบ้านช่างจ่อยนี่หาหาตกปลานินยากนะครับเนาะ บ่อนี่ก็เป็นบ่อที่ช่างโจรกับสังวิเพิ่นหาเจอครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยพามา ช่างจ่อยกับเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด มีเวลาอยู่มื้อนี้แหละครับ มื้อนี้กับมื้อวันจันทร์ครับผม ก็จะได้ออกหมายหาอยู่หากินครับมื้อนี้มาในเบ็ด ห้าฟุตครับ เบ็ดน้อยห้าฟุต เอ็นสิบห้าปอนด์นี่ครับ เบ็ดเบอร์ศูนย์จุดแปดครับเน้นไปทางปลานินเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มมีโตบ่มื้อนี้ ตอนนี้ช่างจ่อยกะปั้นเนื้อเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขอลงเบ็ดกันครับผม
<laughs> ถือว่าอีกแล้ว
เออเบ็ดมี
อหย่างวะ
นี่มันน้อยโพดบ่
ปลานี่เรียกว่าปลากก
ฮะ
โป๊ก
ไอตัวแดงๆน้อยๆนะ
บ่น้อยเด้อ
มันน้อยแล้วซ้ำปตีน
ทับแขนบนก็มี
ป้าสิได้จำแขนไม่เห็นดึกๆดักๆเลยเบ็ดคันน้อยๆหนึ่ง
นั่นน่ะปลากกอีหลี
โอ้ดีๆปลายังวะ
ปลาซิว
ปลาเป็น
โอ้ยปลาขาว
เฮ้ยปลาคุยลาม
ปลาโคล่าม
ปลา
เออ มาแล้วครับแต้มแรกปลาคุยลามครับผมโอ้โหมันหมานครับมาแต่เช้าเลยครับลงปุ๊บกินปั๊บครับ เนี่ยยังไม่แตกเลยครับผมโอ้โหสุดยอด
นี่
เอาเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยปลายังวะปลายังวะ
ปกนี่แหละ
ฮะปลาโป๊กบ่
เออซ้ำกันกับตัวข่อยนี่แหละ
วะปลานิ้นเนี่ยข่อยว่าเนี่ย
ฮะ
ปลานิ้นเนี่ยมันดิ้นดึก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 
โมเมนโมเมนโมเมน
บ่ เขาดิ้นเลย
เจ้าดินกับปลาปกนี่แหละก็ซิวกอกเลย
บ่
ตามไป
มาปลาปกหางแดง เออคืออยู่ โอ้ มาอีกแล้วครับปลาปกหางแดงครับตัวนี้โอ้ไส้สวยๆอยู่ครับผม พอได้ทอดครับ อ๋อ เอาละครับของสักจ้อยครับผม โอ้สังวีเพิ่นไปจัดนะครับคุณโอ้บ่มีการเอื้อนเฮาเลยครับนี่ สักจ้อยก็มานั่งอยู่เทิงนี่ครับนี่มันฮ้อนข้างล่างครับผมมันแดดฮ้อน ปลาก็ยังบ่ค่อยเข่าครับเรื่อยๆอยู่ครับ ปลานิลยังบ่เข่าเลยเข่าแต่ของสังโจนไปตัวนึงครับผม ของสังจ้อยก็จะเป็นพวกปลาปกหางแดงครับ ฮ้อนก็เลยขึ้นไปอยู่เทิงครับ สังวีเพิ่นจัดให้ครับนี่ ไม่รู้ว่าปลาอย่างนะครับเนาะ อืมอ้าวตัวเฮาลงมาไทยครับผม โอ้โห นั่งกินขนมยุงเถอะครับกดแล้วครับ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว โอ้ พุ่น นี่นี่มาแล้วนี่นี่นี่สร้างโจรมาเบิ้งนี่นี่คันน้ำเงินเอาแม่เอาแม่จอดเอาแม่ เดี๋ยวกูท้ายเดี๋ยวกูท้ายเออเออนี่นะ นี่ครับคันน้ำเงินนี่ครับ อยู่ เออคนละข้างครับหมุนคนละข้างนี่เป็นไงครับนี่เทคนิคครับผม ครับข้างหงายขึ้นหมุนครับผมนี่เทคนิคครับ
ไม่ใช่ไอ้ปลา นี่
โอ้มันกดออกเลยเด้ พากันนั่งกินขนมทึ่งๆครับมันห้อน ถ้าเริ่มมีอาการทำมันเข่ากันสิลงมาข้างล่างนี่ก็แล้วครับนี่ เพราะนี่มันเข่าห้างอยู่ครับก็เลยไม่ได้ลงมาครับ นั่งช่างจ้อยเห็นอยู่ทึ่งๆผมโอ้กด นี่ครับเป็นสูตรครับผม
ปลาตะเพียนหรือเปล่า
นี่ปลายังปลาตะเพียนถึงปลายี่สก
ตะเพียน
มายัง
มาแล้ว เขาก็สร้างนะ
โอ้มาแล้วสินี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปยังครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม กับซ้ายหมุนขวาขวาหมุนซ้ายครับ
อีชก
น่าหน่อยแล้วครับยี่สกสายแว่นครับสายแว่นสายแว่นไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเดี๋ยวสายแว่นครับสายแว่น
โอ้ยลูกมันเป็น
เออลูกมันดีเอาใส่สิบบวกมันก็มีเลยอยู่นี่เนาะ
นี่ที่ตอนลูกนี่
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย ว่าแล้วมันกดลักษณะนี่
ร้อย
เรียบร้อยครับผมนี่ของสังวีครับโอ้โหไส้สวยๆดู ประมาณ
ครึ่งโล
เออได้บ่เฮ้ยครึ่งโลได้แล้วเนาะ ครึ่งโลเจ็ดขีดหมดแล้วนี่ครึ่งโลหกขีดเจ็ดขีดหมดแล้ว
มันอ้วน
รุ่นนี้เมื่อวานนี่ก็ได้ไปตัวนึงสังวีรุ่นนี้ครับผมเอาครับเดี๋ยวไปรุ่นกันเต็มต่อไปครับผม
มันอ้วน
เอาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วจะเที่ยงแล้วเฮ้ย จะเที่ยงแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า เฮ้ยปลาอย่างกินวะไอ้พี่ โอ้ นี่ครับปลากินยังแห้งนะปลาอย่างครับนี่ครับนี่กัดหางนี่ครับนี่ กัดหางปลาแห้งเสยไหมนี่ แล้วปลาบูปะ ครับผมนี่ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าแล้วครับเงียบๆครับนี่ ของสวิกินครับ ไปกันอยู่ข้างบนครับ ฮึดโอ้โหป่าอย่างน้อย ใกล้จะเก็บของแล้วครับนี่ โอ้เงียบครับมื้อนี้แปลกครับผม หมู่บ้านนี่ผัดเอาดีครับมาเบิ่งสร้างวิหมู่บ้านนี่ มื้อนี้เงียบ ได้ยี่สกแว่นน้อยตัวหนึงครับแค่นั้นกับปลานิลตัวหนึง ปลายังนี่
รุดละมั้งบดิน
รุดหรือเปล่า
เด้มาอยู่นี่
โอ้ มาไหนไหมเอามาเบิ่งดิเอามาโซ่ดิโซ่ดิโซ่ดิ โอ้นี่ครับนี่จะเป็นปลาโป๊กนี่ครับรุ่นนี้ครับมื้อนี้ ได้หลายอยู่ไอ้สร้างวีเพิ่นได้หลายอยู่ครับนี่
น่ะขึ้น
แต่ปลาขึ้นดีครับผลหนาเบ็ดขึ้นแต่มันบ่ลงกินครับ
หน้าเล็ก
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแลงครับ ก็ได้เก็บของกันแล้วครับผม เก็บของกันเบิดแล้วเมื่อนี้ปลาบ่เข้านะครับแปลกเมื่อวานนี่มาเบิ่งสร้างวิอยู่ก็โอ้ปลาเข้าดีครับ ตกบ่กี่ชั่วโมงได้ประมาณ สามสี่ โลเมื่อวานที่ช่างจ้อยถ่ายเบิ่งแต่ลงเป็นคลิปสั่นไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้แปลกโอ้งืดจนหัวสิแตกครับ ปลาบ่เข้าครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปแต้มสรุปตัวครับแต่ก็พอได้ทอดกันอยู่ครับ เริ่มจากผลงานช่างวิครับ ของช่างวิเพิ่นก็ได้อยู่ครับนี่ ก็พอได้ทอดได้ปลายี่สกแว่นตัวนึงครับใส่ประมาณครึ่งโล แล้วก็เป็นปลาปกปลาตะเพียนนะครับเนาะ นี่ของช่างจ้อยครับผม ของช่างจ้อยก็ได้ทอดหนึงครับเป็นปลาขะแยงกับปลาปกปลาคอยลามนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวไปเบิ้งของช่างโจ้นครับนี่ช่างโจ้นครับนี่ได้ปลานิลครับปลานิลรุ่นนี่ หลายอยู่เพิ่นมาเพิ่นบ่เคยพลาดกันหรอกครับนี่จะช่างจ้อยมามันบ่เข้าครับนี่ ปลาปกปลาอย่างนี้ครับ ครับผม เอ่อหมายนี่ก็ช่างจ้อยเพิ่งมาครั้งแรกนะครับเป็นบ่อล่างกลางป่าครับเป็นหมายของช่างโจ้นช่างวีเพิ่นเสาะหากันมาได้แล้วครับเนาะเพิ่นก็เลย ให้ช่างจ้อยพาช่างจ้อยมานำครับ ก็มาลองเบิ่งครับ ปกติเพิ่นมากันก็ได้ตลอดครับผม แต่มื้อนี้กะ ปลามันบ่เข้าจักมันเป็นอย่างเนาะครับเนาะปลาบ่เข้า แต่ก็พอได้ทอดกันอยู่ครับพูละทอด พอได้กับข้าวแรงครับ ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆหาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊กก้างกิ๊กก้างในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ้อยก็ลาไปสำนี้แล้วครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ